เขากล้องแล้วนั่งเลย
กับเจ้าแม่ศรีไพร ก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อยาเด้อให้ได้ลำลำรวยๆสุขุมสุขใจ
จะได้ดัง
ขอ ขอลาภให้ได้สมความมุ่งมั่น
อย่างว่ามันจุดเลยจุดตูนกันเอามาเสียทีก็ได้
แม่นเสียบนี้
ถูกนั่นไหม นั่นถูกเออนั่นแหละถูกเชียงไทยนะ
เสียบนี้ ไปเบิ่งขั้นโคน
เห็นรถก่อนยังเข้าจังว่ากันไหม
ไป
เพื่อนมาแต่ไกลให้เพื่อน
กำลังโฟนนะไม่ยาแล้วหายใจเย็น
ยังไม่หมดนะ
โบราณนะบ่เนี่ย ไหโบราณเก่าแก่
ก็ไต่แค่สีหาวะก็ไต่หาแท้แน่นอนเลย
แจงดี
วันที่เก้าเดือนเก้า
วันที่เก้าเดือนเก้าด้วย
เป็นเก่านี่สัตว์เลยเก้าหกจะได้เป็นเก่าหา
เก้าห้านะ
เก้าห้าเก้าหก
บ่นี่มันใหม่บ่ทันเหมือนว่าอย่าพาแตกเลย
อย่าอย่าไปเด้อ
เก้าเก้าห้าข้างข้างข้างล่าง
เลขเลขอะไรครับ
ข้างบนมันแตกก็เห็น
เจ็ดเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าเนาะแม่นบ่
เจ็ดกับหนึ่งนะ
ประมาณนี้แหละ
อ๋อ
เก่ากับหาเนี่ยทั้งนอกพี่กษัตริย์
เอาเพิ่นหายบ่หายได้เลยเอาลงเด้อเพิ่นหายไปได้ชัด เป็นเมืองร้านต้นไม้นะ
ที่สุรินทร์นะครับคุณผู้ชมครับฤกษ์มงคลเหมือนกันวันที่เก้าเดือนเก้านำขันห้าดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้สักการะแม่ย่าตุ้มเจ้าหญิงศรีไพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองครับ นะฮะซึ่งตั้งอยู่หลังพระองค์ใหญ่ภายในอุทยานหลวงพ่อใหญ่โพนย่าตุ้มเพื่อขอโชคขอลาภกันนะครับจากนั้นก็จุดธูปแล้วครับเสี่ยงทายแล้วนี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มาห้าละมาอะไรอีกนะ
เก้า
เก้าแล้วก็เจ็ดนะฮะนี่ แล้วก็บางคนก็ตีบอกว่าเป็นหนึ่งเก้าห้าบางคนบอกเก้าเก้าห้าพอธูปมันแตกไงเออก็เลยเห็นไม่ชัดนะฮะบางส่วนยังไม่หนำใจครับนี่เอาแป้งไปโรยไปรูปไปคลำไปถูต้นไม้ฮือฮาอย่างมากเพราะเลขคล้ายๆกันออกมาอีกก็เก้าห้าฮะ เออ ธูปเสียงทงเสียงไทยเอามือถือมาส่องดูก็งวดนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมครับเอาพอประมาณเนาะ
ค่ะ ไม่ต้องหวานเยอะนะคะ ชอบเลขไหนก็เอาเลขนั้นเลยแล้วกัน
บอกตัวเองใช่ไหมคะ
เอาละ
แปดห้า ก็ได้เก้าห้า แปดห้าเก้าห้าเอ้า
ตัวใดดอก
เดี๋ยวรอสักครู่ครับถ่ายจอมปลวกอีกครั้งเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆครับ
ข้างนี้เลย
หาสามตัว นั่น
ฮะ
อันนี้
ได้เลขได้เลขหยัง
อันนี้ว่าเป็นเลขศูนย์ว่าสัน
ฮะ
แต่คนละอย่างเนาะจะได้อย่างเดียวกัน
ตาคนละตา
แปดหาเจ็ดเก้าหาเลย
เอา
มาเบิ่งเอามานี่
เลขหยังเจ้าได้เลขหยังวะ
เอ้า อันโดยรวมแล้วเบิ้งเบิ้งแล้วก็น่าจะเป็น เจ็ดเก้าห้านั่นเลย
เจ็ด เจ็ดเก้าห้า
แม่น
แก้กันเก็บตัวหน่อยๆนั่น
ให้กระเบื้องนี่น้อย
ครับผมหลวงพี่เราบอกเมื่อกี้
โอ้
ไหนเบิ่งบ่พวกมาเบิ่ง
ไหนไหนไหน ไหน
อ๋อนั่น
กระเบื้องเล็กๆ
กระเบื้องเล็กๆนี่นะ
ครับผม
เลขหยัง ให้กระเบื้องโอ้ไฟไฟแห้งเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเลขหยัง เลขอะไร
กระเบื้องกระเบื้องอยู่
เดี๋ยวดูดูตัวบนก่อน ตัวล่างเจ็ดเจ็ดอ่ะ
เจ็ดเจ็ดตัวล่างเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดใช่ไหมครับ
น่าจะ
อืม ฝากระเบื้องนี่นะตรงไหน
มันวางอยู่นี่มัน
อ๋อ
นี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้เจ็ดตัวหนึ่ง
อ่าเจ็ดตัวหนึ่ง
อันนี้เจ็ดตัวหนึ่ง
อ่าเจ็ดตัวหนึ่ง
อันนี้ตัวน่าจะเป็นเลขเก้าอ่ะ
น่าจะเป็นเลขเก้า
ใช่
อืม เก้าเจ็ดเจ็ดเหรอ
เจ็ดเก้าเลย
นี่เจ็ดเจ็ดเก้า
เก้าเก้าเก้าอยู่ข้างบนนี่
อ๋อเก้าอยู่ข้างบน
เก้าเจ็ดเจ็ด
อ๋อเก้าเจ็ดเจ็ดใช่ไหมครับ
มันหันหัวขึ้นนึงคุณนะ
เหมือนเดิม
หาเก้า
ฮะ
หาเก้า
หาเก้า
เก้าห้าดอกเว้ย
ฮะ
แต่
เขาไปเมื่อกี้นี่
อืม
ได้เก้าหาถูกเสียงท้ายนะเก้าหาแต่ว่า
ไปเมื่อกี้
ข้างหลังบุได้ หาเก้า
อ๋อตัวเดียวกัน
จ้า
ไม่ซีเรียสค่ะ
ไม่ซีเรียส อืม เก้าห้าห้าเก้าใช่ไหมครับ
จ้า
ไปตัวไหนปะเบื้อง
ได้กระเบื้อง
อ๋อเก้า
เลขกระเบื้องเก้าเจ็ด
เจ็ดค่ะ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
อ๋อเก้าเจ็ด
ตัวเดิม
ตัวเดิม
เจ็ดเจ็ด
มันชัดอยู่
เก้าเจ็ดเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ดใช่ไหมครับ
ใช่โอ้
อืม